สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อเอาไว้ว่าฉบับไอติมบูด เริ่มต้นอย่างนี้ครับผักกาดหอมใช้คำว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยไอติมก็น่ารักดีนะครับ ไม่ยอมพูดถึงแสนกว่าคนที่ร่วมกันเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนในห้องประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนเพื่อจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ควรจะมาอ้าง สิบหก ล้านเสียงที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ร่วมกันผ่านประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าจะวัดก็ให้ไปวัดกันตอนร่างรัฐธรรมนูญของไอติมผ่านสภาแล้วลงประชามติจะได้เสมอกัน คืออยากจะบอกไอติมอย่างนี้นะครับว่าก็แฟร์ดีครับ แฟร์ดีเพราะว่าแสนกว่ากับ สิบหก ล้านตอนนี้มันอ้างเกทับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับและก็อยากจะบอกไอติมด้วยว่าปริมาณเนี่ยอาจจะตัดสินทุกอย่างทุกเรื่องบนโลกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลเรื่องของ สิบหก ล้านเสียงไปเลยครับทุกเสียงเนี่ยยังอยู่เป็นปกติสุขดีอยู่แล้วก็ยังพอใจในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้แต่ ไอติมเนี่ยควรจะไปดูโน่นครับ ข้อเท็จจริงที่เป็นจริงและที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอันนั้นต่างหากคือสิ่งที่ควรจะคำนึงถึงให้มาก มันก็เหมือนกับการรบ ต้องรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะหมด แต่ร่างรัฐธรรมนูญของไอติมที่กุนซือปิยบุตรแสงกนกกุลคัดท้ายให้เนี่ย รู้แค่ไอติมกับปิยบุตรโดยไม่สนใจเขาแล้วจะรบชนะได้ยังไงครับ ก็เว้นแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาจะแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่แรกแต่มีเป้าหมายอื่นมากกว่า ครับก็เห็นชัดๆนะครับว่าการยัดร่างรัฐธรรมนูญที่เกาะขาประชาชนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนเข้ารัฐสภาเพื่อ สร้างเงื่อนไขทางการเมืองชัดๆนะครับเป็นความอัปยศของพรรคเพื่อไทย เพิ่งจะดีใจเป็นกระดี่ได้น้ำสามารถแก้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้ระบบการเลือกตั้งบัตรสองใบไปหยกๆนี่เอง มาวันนี้บอกอีกแล้วครับบอกว่าจะรับร่างรัฐธรรมนูญไอติมบูดที่เสนอให้กลับมาใช้เป็นบัตรเลือกตั้งใบเดียวกับสสสามร้อยห้าสิบเขต แล้วก็คำนวณสสแบบปัดเศษซึ่งเจตนาก็คือสร้างเงื่อนไขทางการเมืองชัดๆเลย แต่ก็เห็นได้ว่าตั้งเอาไว้เพื่อต่อรองนะครับเอาละ ถ้ารับร่างแก้ไขก็ ให้แก้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบก็ได้ดูเหมือนว่าไม่เป็นปัญหานะครับแต่ นี่คือปัญหาใหญ่ครับไอติมฟังนะครับฟังนะ เพราะว่าเมื่อกลับไปดูเหตุผลของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพบว่าเจตนารมณ์สภาเดี่ยวนั้น ได้เพิ่มบทบาท แล้วก็เพิ่มกลไกให้กับสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านในการตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรี สรุปก็คือเมื่อไม่มีสวก็ยัดดาบคมกริบนี้ไปใส่มือฝ่ายค้านเอาไว้เชือดรัฐบาล แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าไอติมเนี่ยลืมสิ่งที่คิดมาจากบ้านหรือเปล่าว่าระบบการเลือกตั้งที่แตกต่างจะทำให้ผลของการเลือกตั้งนั้นแตกต่างออกไปด้วยนะครับ จำกันได้หรือเปล่าครับบัตรสองใบเนี่ยเคยสร้างเผด็จการรัฐสภาโดยระบอบทักษิณเพราะว่าควบรวมซื้อสสกันแบบยกพรรคเคยทำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้กลไก ในสภาจะเพิ่มคือให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันจะไปทำอะไรได้แหละครับถ้าหากว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นเผด็จการรัฐสภาเพราะว่าระบบการเลือกตั้งที่เอื้อให้เป็นเช่นนั้นไปเสียแล้วเนี่ยนะครับ แก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่การไปซื้อผักชีที่ตลาดสดนะครับคิดอยากจะต่อราคาก็ต่อโดยไม่สนใจภาพรวมว่า จะได้รับความเสียหายหรือไม่อย่างไร ครับนี่ก็คือปัญหาเรื่องของวิธีคิดนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกโยงกันไปหมดนะครับอยากจะได้เสียงโหวตจนละทิ้งโครงสร้างที่อุตส่าห์คิดมาอย่างดีแล้วคิดว่าถ่วงดุลดีแล้วแทนที่จะได้รัฐธรรมนูญที่ดีตามที่คิดเอาไว้เนี่ยกลับได้รัฐธรรมนูญที่จะไปสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมา เกิดรัฐสภาบ้าจี้เอาละเกิดเอาตามไอติมเนี่ยคำถามคือใครจะรับผิดชอบที่สำคัญเนี่ยประชาชนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งดีหรือเปล่า ทีนี้มาดูเรื่องของสวเรื่องสวนี่ก็เช่นกัน ก็ตามสโลแกนแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับล้มโละเลิกล้างมันคือท่าทีที่ไม่เป็นมิตรแล้วก็พร้อมที่จะแตกหัก คนเสนอพร้อมที่จะท้ารบคนรับ จะให้นั่งพับเพียบอย่างนั้นเลยครับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยควรจะได้ชื่อว่าเป็นฉบับที่เปิดศึกกับวุฒิสภาด้วยซ้ำไปแต่เอาละเมื่ออยากจะได้สภาเดี่ยวแล้วคิดว่ามันคือแก้วสารพัดนึกสามารถที่จะแก้ปัญหาการสืบทอดอำนาจของคสช.ได้แล้วแล้วก็ ก็ลองไปดูความจริงกัน ความจริงที่ว่านี้เนี่ยนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยช่วงที่เราใช้ระบบสภาเดี่ยว เกือบทั้งหมดจะเป็นช่วงหลังการรัฐประหารแล้วก็มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับถาวรก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ด้วยเหตุผลหลักในการแต่งตั้งสมาชิกสภาประเภทนี้นะครับก็เพื่อสนับสนุนฝ่ายที่เข้าใช้อำนาจการปกครองในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนช่วงที่ใช้ระบบสภาคู่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาปกติ สภาที่สองหรือว่าวุฒิสภาเนี่ยสมาชิกจะมาจากการแต่งตั้งก็ได้แก่วุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบ รัฐธรรมนูญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการกำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเช่นเดียวกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่วนวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งก็คือพฤฒิสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตรงนั้นมาจากการเลือกตั้งทางอ้อม ครั้งแรกที่มีวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทางตรงก็คือตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับมีการปรับเพิ่มบทบาทอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาให้มากยิ่งกว่าวุฒิสภายุคใดๆก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปแต่ก็ถูกวิจารณ์กันหนักว่าเป็นสภาผัวเมีย อำนาจบทบาทของวุฒิสภาในฐานะเป็นสภาที่สองก็เลยถกเถียงกันมานานโขแล้วนะครับ โดยสรุปได้อย่างนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่สมาชิกวุฒิสภาซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยจะมาจากการแต่งตั้งโดยการเสนอชื่อของนายกรัฐมนตรีนั้น จะมีบทบาทหลักที่โดดเด่นก็คือการเป็นสภาตรายางการเป็นสภากลั่นกรองหรือสภาพี่เลี้ยง ทีนี้มาถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บทบาทใหม่ของวุฒิสภาที่กล่าวถึงกันมากก็คือสภาการตรวจสอบ ทั้งตรวจสอบสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงตรวจสอบฝ่ายบริหารและก็องค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐอื่นๆทั้งศาลและก็องค์กรตรวจสอบอิสระต่างๆด้วยนะครับสวเลือกตั้งก็มีผลงานอยู่พอสมควรครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยนอกคอกไปตั้งมุ้งแล้วก็รับใช้พรรคการเมืองรับเงินเดือนจากนักการเมืองฝั่งรัฐบาล ก็เพราะว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยยังมีปัญหาแทบทุกระดับนะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนของประชาชนจึงไม่ได้เข้ามาทำเพื่อประชาชนแต่หาประโยชน์เพื่อตัวเองเป็นหลัก จริงอยู่ครับ จริงอยู่ว่าการจัดโครงสร้างระบบรัฐสภาในรูปแบบที่เรียกว่าสภาคู่ที่เหมาะสมและลงตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยในอดีต แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ต้องใช้สภาเดี่ยวที่จะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมการถ่วงดุลจนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกลายเป็นสภาคณาธิปไตยตามมาในภายหลังนะครับ การจะมาอ้างว่าต่างประเทศทยอยเลิกสภาคู่แล้วใช้สภาเดี่ยวกันเยอะแล้วเนี่ยมันก็มีคำถามเหมือนกันว่าสภาเดี่ยวคือสภาผู้แทนราษฎรของไทยเนี่ยสามารถที่จะไว้ใจ ในเรื่องการใช้อำนาจได้มากแค่ไหน สภาผู้แทนคิดที่จะปฏิรูปตัวเองแล้วหรือยัง ซื้อเสียงโกงเลือกตั้งมันน้อยลงไปแล้วหรือเปล่า สภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยก็ควรจะมีคำตอบให้กับประชาชนเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่เห็นว่าสสหน้าไหนจะพูดถึงเรื่องนี้เลย และไอติมเองก็อย่าลืมนะครับ วุฒิสภาชุดปัจจุบันเนี่ยเป็นแค่ชุดขัดตาทับตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ เหลือเวลาอีกแค่สองปีกว่าๆก็จะสิ้นวาระลงไปแล้วนะครับแล้วก็กลับไปใช้บทบัญญัติปกติก็คือวุฒิสภาที่ประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนสองร้อยคนมาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มีอาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือว่าทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคมคสช.ไม่เกี่ยวอีกแล้วนะครับถึงวันนั้นเนี่ยไอติมอยากจะเป็นสวก็สามารถไปสมัครได้เช่นกันนะครับ